สบายดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีสุขสุขคนเด้อพี่น้องวันนี้เ่าเอกเลยออกมาตัดหนาที่เก่าแล้วพี่น้องเลยงานแดงๆเนาะไม่เศร้าในตัดพังมันพี่น้องมาแรงเข้ามาตัดพังนี่คือที่ว่าเอกบอกอะไพี่น้องพังนี่มันอาจสีโฮมเนาะยหนามาแรงแต่งามเศ้าพังแ่้วมันชโฮมเัาก็ตัดได้ดายเต๋อพี่น้องให้นี่แรงกว่าเศร้านี่เนาะถัดทั้งเข้มทั้งกระทึงอยู่กลางให้นะเอ๊ะขันหมดแรงแบบนี้มั้ยนะ อีบ้านซองว่านสามบ้านก็แล้วล่ะพี่น้องแล้วก็สิกวาดแต่กระจูดหลังจากจุดเดียวฮาก็สิเอาท่อเอาปูม,มาลงเนาะแล้วก็จังมาเปิ่งหนามใส่พี่น้องแต่จังไทยก็ว่าไปได้ดีพี่น้องถือว่าเฮากระเทยใบเติบอยู่เนาะให้หมดง่ายหนึ่งพี่น้องไงย่างไห่เทิงครับสองไห่ลุ่มเนาะ มื่นมื่นมือซ้ำมือนวันเดียววะโอ<ฮ>อ <โฮ S 2> ้ไรเอชภาพไปถ้าว่าสีปูกพักปูกใหญ่นี่พี่น้องเลยกับผมเป็นไปตามแผนสำเนาบอกว่ามันไม่นมนคนอยู่นะพี่น้องกันปูกกันจะจังไง น้ำไผ่พื้นไผ่มีเบิดน้ำพื้นไผ่มีเอาเป็นเอาไก่มาเดืยงรไรสิพี่น้องแต่อย่ามันเสียเนาะโจมมันได้ได้อย่ามันเสียเอาโบได้สูงมากมันได้ก็เลยหนึ่งเดียวอุย้ยเฮ้คือหกใชบป่ะี่พี่น้องเที่ยงทีเราเออยนะู่เนาะมุ้ยคนอยู่นะแต่มีไฟอยู่นี่โคบเบิร์ดนี่ ื่อนี่จะเป็นห่วยเนาะหนำเบิดปีเบิรฝนโมมีบกพี่น้องเลยเพื่อเบาเอมันไล่มาแต่บ้านคีดดีหลักไล่ลงน้ำหนำเซโดนพี่น้องเนั้นเป็นห่วยนิดหน่อยเนาะเบิดฝนเบิดปีปลากะส่วงห้ามว่าลงมปลา,ากับไอรอนพี่น้องจะอยู่แถวนี้แหละอู้บ่วนปลาได้หลายโอ้ บวนเต็มอยู่ใอ้มีแฟนบาสีมาเอาอยู่พีน้ังค่อนตอนจะม่สได้เดี๋ยวบอกแล้วจะได้ไล่หมืนวเนาะรือเป่ามเดไทยขีดแต่ขิดช่องมืออ่ะมเไทยซ่องหมื่นแตงได้แบบอออข้อดออกด้วนบมเดไทยขีดส เป็นมาสามสีไ่ไฮกระไรเติอได้พี่น้องน้่บ่าเอ๋ผู้หนึ่งสองสามสี่สผูกสุดผูกไก่เป็นไก่สีไ่ไฮยุวิทย์ไฮกระไรได้บบบน,นี้แต่ละปีเขาก็ตัดก่อนหม่พี่น้องขะขางแท้หนาเขาทีมีไฟตัดเนาะเขากำลังกำลังเดีวนะพี่น้องกำลังเดีวหน้าปีพอเ,เอเดี่ยวก่อนเลยไปตัดก่อนเนาะแบบว่า อยู่ไปก็มีเบียกก็ได้แบบอคอยเห็นไปนะพี่น้องพอบ่อยมันแบบบางเบียดก,กับเพราะดีกว่านอนอสื่อเนาะนอนไปแต่ละมื้อให้ใจถิม่มสื่อนี่ดิมีใครคนทำบ่เอบาเอนเนาะเป็นคอมเมนต์มานะพี่น้องบนบ้าเงินออกระเบ้อเนานะคือพอเห็นแบบเอาเงินเอาค้ามให้พ่อให้แม่แน่นาะ มันบ่ออกพี่น้องเพือนนี้มันไห้แต่หาชิบเดียนหาชิบซองเดียนหนึ่งเนาะมันบ่หอดลอยเรียนนะพี่น้องมันหอดดอยเดียนของ uh, นะอง่าอเมริกาเนาะเดียนแบบเง้นร่อนถนะหาชิบเดียนมันบ่ออกกดเกณฑ์ของกำหนดมันแบบบา่ามันไหนหอดหนึ่งห่อยเดียนเนาะมันยังออกรายเรือนนะพี่น้องไปเห็ดหอดดยนะอยเนาะไปเห็ดหอดแต่หาชิบเดียนเดือนร่างกะชี่สิบบ่ อสองเดือนห้มกัน like ยังบอดลอยพี่น้องขั้นเดือนนี้บ่ออกมันก็ชบไปเดือนหนาเนาะมันก็ชบไปเดือนหนาขั้นไปเห็ดอีกหาชีพเดือนเดือนนี้เดือนไหนหาชีพเดือนเป็นลอยเลี้ยนสองเดือนเดือนที่สามยังออกพี่น้องกับบวชเห็ดพ่นมันคือกันไว้เอกกับทายคขีดทายห้อยกับเห็ดขึ้นเขาไหะพี่น้องแต่บ่กเอกกับบวชเก่งเนาะแบบสูงนากลองมาจากปันได้นะพี่น้องมีแต่อยากปินลังใส่กลองนั่นแหละบวชสูปันได้กะยาเนาะแต่ละคลิปเพ้นเขาคิด คลิปผันอาเขาว่าน <cción> ี่เขาบอกมาว่าคลิปหนึ่งไหญ่ยูชีปกัวเดียนเนาะบบเอไหญคลิปตะเดียนยังบืนเอาพี่น้องเห็นยามันเดือนนี้กับพอดีมืออื่นเนาะวันที่สองทุกทุกวันที่สองวันทิตัดบิ๊กพี่น้องวันทิตัดเลยมัลกัสชีเดอมใหม่วันที่สามชีเดิร์วันที่สามไปเลยจนหอดวันที่สองขึ้นมัลกัสชีตัดใบเห็ดมะฮอดลอยกะโอ้ เรือใจอ่ะมันเป็นยังเขาจังผูสูงไทยขีดะนะพี่น้องทั้งๆที่ถ่ายวิดีโอไปเททันเฮ็ดนี้ไปกับมีคนเบื่ออยู่น้นอ,อยยังเข้าถึงบ่อหึกบ่อหักจะเป็นยังบ่เอหรือว่เข้าใจตัวบ่เอเอคือกัน <c oughs> จกเจ้าเชียวจะได้กับชีวิตด,ดีต่อหนินี่นะพี่น้องจากบ่เอแม่ติดบ่อมันอยากเด้งบอ่อหรอไม่ได้คนหอนๆนะพี่น้อง ไม่ไมันห่อนหลมันสิดรับไปของโมโหสาเหตุมันคือกันที่ตัวเขาแก่นี่ออกเขาแก่เนี่ออกพี่น้องแล้วหมงระบายอากาศมาไลาเดื่ยงว้าเรียว่าโทรมันเครื่องมันจะซึมด้วยได้พี่น้องเลยน้มันเครื่องมันอยู่นี่ปวดไปห้าสั่งเลยหัวเสียวสั่นนั่งคือกันเนี่ยนี่วิวซื้อมาสาวพันพี่น้อง หรือว่าตักบาทเนาะสิบาทบอกเพระว่านี่สิบ,บาทได้ส่าวบบทนี่แหละมัระ่แพงๆอย่างแล้วปัยาวเหมือนกัส่าวเหมือนลส่าวส่าเพี้น มือหนึ่งสี่สิพันพี่น้องตอนเชาเช่าพันตอนแด่เช่าพันนีว่าสองหมื่นะพี่น้องสองหมื่นกีบมันเสียงบิดเลย้ม,มันเสียงมันผิวถ้าต้องน้ำมันไ้เลยมันเหมือนน้ำมันฝน

านี่แหละพี่น้องเลยปะ่ะเนี่ยไปตดัดหงาพี่น้องว่เอตัดมากบางอย่างนี่เนาะไปถ่ายพี่น้องเมืองไปตัดตอบสองพี่น้องนี่ประมาณสี่ชิ้นเครื่งเลยเนาะถ้าชิ้นละประมาณเจ็ดโมงคนน่ะพี่น,อน้องพอดีคำคำเนาะเจ็ดโมงยามนี่ประมาณเว็นสิท้นทั้ตัวผู้พี่นอ้องบ่คือย่ามแบบพะล้ำหน้าเนาะย่ามหัวเดินหกนะพี่น้องตกคนใบนี่เป็ย่ามนี่ละเจ็ดโมงก็ 5, โมงฮาเจ็ดโมงนี่ยังเบี่ยงอยู่ ไะพี่น้องเดี๋ยวเราไปตัดหญ้ากันบมอเอมังยานี่บมอเอตัดมังยานี่จักมันมี่แต่อยากรับรับมันหอนแห้งก็เลยพักผ่อนแจ็คน้อยหนึ่งเนาะมันสีบลาไฮนี่มันสีเหลวท่านประมาณเจ็ดมงอยู่บเนาะจะมาอ่าเจ็ดมงยง่หนี่พี่น้องมันสีบัวธนาคมเนาะหกหาเจ็ดมงมันยังสีเว้นอยู่มันบัวคือตอนแง่พอดำหน้าพี่น้องตอนอันน่ะวันหกเนาะส่วนพอดำหน้าแล้วพี่น้องเต็มสีจกไหว ส่วงนี้มันจิตัวกสารในห,หน่อยหนึ่งเนาะปะมันจิคำเพี่นอ้อง อะไรพี่น้องตอนพ้นเดิอบม,มาและพี่น้องเลยทั้งสีคำทั้งพ้นใสีมากกว่ากันเนาะนสิทัดอยู่บานนี่กลังพักจักเลยข้าวนึ่งเหมือนมาไปเป็นใบพี่น้องมึงเนี่นยไตัดอีกวันหนึ่งนีก็อนหา,ห,าห้ามุ้งหัวมุงย่างพี่น้องหามุง้งสี่ิบเก่าเ มาีหาก,กันตัดได้สั่นน้ำเหลือหม่โอ้อย่านมาทืทถ่านน้คำนี่มาอลองรุนกันมามาพ้นเรือตะเบ็นีิโต๊ะผูกก่อนกันมาสิเดียวหาหนีอยู่บ่อย่างมส้มสิเดีวแล้วพี่น้องเลยด ขาตังงางาต้งกล้องเบาเอขาตั้งกล้องแบบใส่แล้วกับทิมด้วยเอาไหมเอาไหมตั้งเอาพี่น้องเอาไหมซุปลงขีด,ดินนักกับซุปโทรศัพท์ใบ

vẫn chưa quay từ mọi người anh ăn chưa không quan tâm tới đó nguyên nhân nhau vẫn chưa ngay ngay ngưng trinh bỏ ngay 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 บ้าข้าลาเพิ่นว่าเฉียวมาที่เพ่นแซดมาบกกางอย่างนี่ที่เบ้าเออาไปไปนอนอยู่ห้องเพิ่นมือนะเนาะไปส่งบอลลุนได้พี่น้อง,าางมาเฉียวมาวันเกิดน้องพรอนที่ได้ไล่คนก็นเห็นแต่ว่าได้เคยออกคลิปเบ้าเอได้ไลยดอกพี่น้องออกคลิไปไอ้ดอนออกคลิปไปเอเนาะมันดีไปวันเกิดน้องพรอนเนาะแนวมาเอเฉไปวันเกิดเดพิ่นมาแรกแต่ว่าช่วงช่วงสิได้ไปเฮิงด,กดอกเพราะว่า ขตื่นมากา็ต้องนี่มาตัดหญ่าแต่เือดมานะพี่เนาขยันเท่าดุกหมเนี่ยนะพี่นนองเลยแตะวบัตองเาเองอ่ะบุตรยังเนาะแ่ออื่นเราเองเียเอาขาดมากกว่าน้ำหลักจูดไปน้ำพี่น้องพอได้มันเดี่วไปไๆเนาะ อ่ะหมดเดดสัํำพี่น้องเลยคำละถาฉีกขมืแปลงเอาหอกมือสาวคนเดะพี่น้องเลยตอนนี้จะกำลันเก็ดหมง่พวกม่นักเ็บหมง่นเพี่น้องเลยอ้ไปเดินทางกลับบ้านพี่น้องแนวเวียนสามาต่อใหม่ถาสีกถือขาดกับไผ่มามันจู่เตยเนาะ ให้นี่คือชิหฮงกันแหและอจักตัวไรดักใจอีดีวะตัดปบ่ฟอดสองนาทีอยากหลับะะะออปะยอเมื่ออู้จักปูอะไรเดือดทำดะ เออตะกี้ว่าเออรู้มาได้พี่น้องจอดอยู่ทางแล้วเนาะมันมาหอดหน้าแต่เดี๋ยวนี้เขาเห็ดหน้าใส่ไงยางพู้สุดหงสุดตาพี่น้องเลยเป็นคลองสามนาทีย่างมาหอดเพื่อสิ่หอนี่ตะกี้ว่ายังมันสบายตะกี้เขาขี่รถมาหอดพี่เนาะเดี๋ยวนี้เขาเห็ดหน้าใส่แล้วพี่น้องเลยเอาเสื้อน้ำมันกับน้ำมันเครื่องเสียงไว้เท่านี้กัน กันที่เอาจักเสี่ยงไหวเท่านี้ก็ยัดมันเสียพี่น้องก็เลยแบกเงื่อซะเมืม่อสิทธิ์ราคาถึงถือน้องจักรกับชิฮาระผมเมื่อสิซื้อได้ง่ายๆตะกี้เพื่อตะกี้ชิฮาแสนก็นได้ล้วพ่อพี่น้องจักรไม่ได้แพงเนาะตะกี้เขาบริญยุมใส่ตะกี้เขาใส่ตะกี้เอาเขาเอาเดี๋ยวนี้มันทันสมัยก็เลยแบบเลยใส่จักเอาตัดหงา่ามาตัดเขาไหลซองระบบเนาะพี่น้อง โอ้เอเมื่อนำดอกอย่างนี้ค่โอ้ยที่หอ่อเดาใบชักจะกันกนักหนึ่งเลยมาชิมเมะคำคำหมดนี่โม่คนมากออกมาจะเซะเนาะนมาชิมาวันเกิดน้นองพาะเหนไหพี่น้องก็เลยออเมื่อจะใบแหน่หน่อยหนึ่งอย่างเพื่อนตะกี้เพืะะเอพเ่อนมากตะเสือเพื่อนอยู่เพื่อนเบาลน่น บอลลเมื่อไทยและจ้ะตัวก็ได้มุ้ยโมเลวกะมีแต่บอลเอแล้วบ้ดนี้เลยมามาดินคนในบ้ del, านกัเบิร์ตะตพี่น้องเลยมูในบ้านตะกี hum, ้ยังว่าดินกับบาลลนเนาะเดี๋ยวนี้บาลลนเมื่อไทยเบิด์ตเลือแต่บอลร้อนเลือแต่บอลร้อนบาลถ้าคนสองคนสามคนแต่พี่น้องมุ้ยโมบอลเอมุ้ยโมแหละเขาหนี้เมื่อไทยเบิร์ตนะ ตะกี้บ้านมาเอผ่านมูร้ายพี่น้องไปหลุนร้ายซ้ำมาเอเนาะร้ายแต่เดี๋ยวนี้เขาเมื่อไถ่หมดยอมเศรษฐกิจเหมพี่น้องจะเด้เป็นบ้านห่างในบ้านแห่งมุ้งนี่ขื่อนคนพี่น้องในบ้านตะกี้ลอยส่งลอยลังคาเขื่อเดี๋ยวนี้เหลือดสีหายชีพพิงเนาะกลายเป็นเขื่อห่างเบิดนะพี่น้องบางคนกลายใหญคือทั้งงวนแน่บางคนกะ ใหญ่นี้จากบ้านแน่ทั้งนู้นที่ว่าหมายถึงทั้งนูน้นบ้านบ่เอ๋น่ะพี่น้องเป็นเป็นทั้งนู้นเนาะเป็นแคมทางแต่ในบ้านเป็นมันรูปนะเกิคบ้านรูปมนนนนันุษย์เนาะอ๋อร่างมาปะพี่น้องขอดรถล,ดละ่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ยกับคลิปนี้กับบุมมี่อียงหรอกมากับสีบะไรซาละกับบ่ววากันเนาะ ก็สีได้ซา,าด่าเลยพี่น้องเลยบ่าวเอ๋ก็ถ่ายชีพประจำบ้านถ่ายตัดงานตัดยังกะกถูกมาสู่ไปใส่เนาะนี่แต่ว่าตัดงานละไกะนเกียมลงหน้าเสง้งนกบ้านาปังเนาะพี่น้องปะ่ะมันที่คำพี่น้องคลิปนี้ว่าเอจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อกะเมืองโฆษณาให้บ่าวเอพี่น้องคือเป็นการสนับสนุนรักของบ่าวเอเนอะอาะฝากกันคลิปหน้านพี่น้องบ๊ายบายจะเป็นงามๆพี่น้องเรียนตัวผู้ tư Khuôn ngàm view Bíu Hoạt lẽ